รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สูตรอาหารที่ดีมีดีมากกว่าแค่อร่อยครับ ถ้ารักจะปรุงต้องปรุงด้วยใจ
วัตถุดิบที่ดี เทคนิคที่ใช่ อุปกรณ์พร้อมมือ แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วครับ
กับหลากหลายสูตรสร้างสรรค์จากผล
และผมยีสต์ครับ
พลพรรคนักปรุง plus
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงพลัสครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดสับปะรดกันนะครับ สูตรนี้ไม่ได้เสิร์ฟมาในผลสับปะรด แต่รับรองครับว่าอร่อยเพราะว่ามากับเครื่องที่หลากหลายมากทีเดียว หลากหลายขนาดไหนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะใส่กุนเชียง เราก็หั่นกุนเชียงเป็นเต๋าๆแบบนี้นะครับ คือสูตรนี้ผมดีไซน์ให้เราสามารถใช้ช้อนตักรับประทานได้ง่ายๆ ดังนั้นเครื่องทั้งหมดเนี่ยเราจะหั่นเป็นเต๋าๆนะครับนอกจากกุนเชียงแล้วนะครับ เราก็มีกุ้ง เดี๋ยวเราจะเอากุ้งและกุนเชียงเนี่ยครับไปทยอยผัดทีละอย่างให้สุกก่อนนะครับ กระทะใส่น้ำมันไปก่อนเลยครับ พอน้ำมันเริ่มอุ่นๆนะครับ ใส่กุนเชียงลงไปได้เลยครับ ทอดกุนเชียงเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องของข้าวผัดของเรานะครับ เราใส่หมูแดงแล้วก็หมูแฮมลงไปรวมกันได้เลยนะครับ ในการทำอาหารทานเองนะครับ เราควรจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารนะครับ หรือส่วนประกอบที่สะอาดนะครับ อย่างวันนี้ข้าวผัดตัวนี้พลใช้ผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ตัวเมล็ดก็เต็มแล้วก็สะอาดสวยนะครับ ก่อนที่เราเอามาใช้นะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปทอดก็ได้ หรือถ้าเผื่ออยากให้ดีต่อสุขภาพนิดนึงของพลเลือกอบนะครับ นอกจากนั้นแน่นอนครับข้าวผัดสับปะรดขาดเครื่องเทศผงกะหรี่ไม่ได้ครับ วันนี้ไร่ทิพย์ก็มีออกผงกะหรี่มาในรูปแบบใหม่นะครับ ซึ่งฉลากของเขาเนี่ยออกมาในรูปแบบของ Vintage Design นะครับ สวยงามมากทีเดียว นอกจากนั้นรสชาติก็ยังดีด้วยอยากให้ลองครับ และหอมเจียวในวันนี้เราไม่ต้องทอดให้เปลืองน้ำมันเลยครับ ไร่ทิพย์ตอนนี้มีออกหอมเจียวมาแล้วครับ น่ารับประทานมากทีเดียว ในกระทะใบเดิมนะครับ ใส่หอมใหญ่ กระเทียมสับ ผัดหอมให้ใสขึ้นนะครับ แล้วก็พอกระเทียมส่งกลิ่นหอม ใส่ข้าวลงไปได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงรสนะครับ ผงกะหรี่ของไร่ทิพย์นะครับ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ใส่ส่วนผสมที่เราพักไว้ลงไปนะครับ ตามด้วยสับปะรดหั่นเต๋า ลูกเกด เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สูตรนี้นะครับเราใช้ข้าวไม่เยอะแต่เครื่องของเราเยอะนะครับทำออกมาเนี่ยได้ปริมาณที่ 3 คนรับประทานอิ่มท้องสบายๆเลยครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
สมัยเด็กๆนะครับพลจะชอบไปตลาดโต้รุ่งนะครับแล้วเขาก็จะมีรถแบบที่ขายนมนะครับนอกจากนั้นเขายังมีขายขนมปังสังขยาที่เป็นขนมปังนึ่งทานกับสังขยาร้อนๆนะครับวันนี้เราจะมาลึกความทรงจำของพลในวัยเด็กกันครับ เราตอกไข่ใส่ชามผสมที่สามารถทนความร้อนได้นะครับตามด้วยส่วนประกอบของน้ำตาลทรายครับแล้วก็ตีให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะครับเราจะเพิ่มรสชาติและก็ความหอมด้วยกะทิซึ่งวันนี้พลใช้ตัวนี้ครับเป็นกะทิชาวเกาะเป็นกะทิพาสเจอไรส์ครับก่อนใช้อย่าลืมเขย่านิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่าสิ่งที่ทำให้พลถูกใจกะทิชาวเกาะตัวนี้เหลือเกินนะครับก็คือความสดใหม่ของเขาครับเนื่องจากว่าเขาเป็นชาวเกาะกะทิพาสเจอไรส์นะครับเขาจึงมีความสดใหม่เปรียบเหมือนกะทิสดเลยครับที่สำคัญสะดวกมากครับ หลังจากนั้นก็คนต่อนะครับให้เข้ากันต่อจากขั้นตอนนี้เราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นไม้พายครับโดยการนำชามผสมไปตั้งบนชามน้ำร้อนนะครับแล้วก็กวนไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่เรากวนไปประมาณ10 นาทีนะครับใช้ไฟกลางใส่น้ำใบเตยครับและก็นมข้นจืดลงไปเล็กน้อยครับกวนต่อครับผมเนื่องจากว่าสูตรนี้ไม่มีแป้งนะครับดังนั้นเราต้องใช้วิธีการตุ๋นนะครับโดยการวางภาชนะบนหม้อน้ำร้อนแล้วคนไปเรื่อยๆแบบนี้เอาละครับ หนาได้ที่แล้วครับคัสตาร์ดแบบนี้นะครับจะไม่ได้ข้นมากเท่ากับคัสตาร์ดที่ทาขนมปังแต่แบบนี้จะเป็นลักษณะที่จุ่มลงไปนะครับขนมปังที่เราใช้ครับจะเป็นขนมปังลักษณะหัวกะโหลกนะครับเราก็ตัดให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้ครับเอามานึ่งต่อได้เลยครับไม่ต้องนึ่งนานนะครับนึ่งประมาณ1 นาทีก็ใช้ได้แล้วในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยครับ ขนมปังของเราใช้ได้แล้วครับผม นี่นะฮะ เสิร์ฟไปเป็นชุดเลยนะครับ จิ้มลงไปอย่างนี้ครับโอ้แตกกับตัวสังขยาขึ้นมาได้บรรยากาศแบบหวานๆเลยครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
เมนูนี้นะครับได้ไอเดียมาจากกุ้งผัดพริกขี้หนูสวนครับมีวันหนึ่งก็จะทำกินเองที่บ้านครับแต่ว่าเปิดตู้เย็นมามีกุ้งอยู่แค่3ตัวครับไม่พอกินแน่ๆเห็นปลาทับทิมอยู่ก็เลยจับมาทำแทนครับวันนี้ก็เลยเอาสูตรมาแชร์กัน เรามาเริ่มจากการเตรียมปลาก่อนนะครับเราแล่เนื้อก่อนนะครับแล่ออกมาเป็นลักษณะเหมือนแบบฟิเลนะครับแบบที่ฝรั่งเขาเรียกคือเป็นตัวเนื้อปลาล้วนๆ2ฝั่งนะครับตรงนี้ถ้าเราไม่สะดวกทำเองนะครับจะให้ที่ร้านทำให้ก็ได้นะครับ เราก็จะมาทำการดึงก้างออกนะครับนี้ที่ผมก็จะมีอุปกรณ์สำหรับดึงก้างปลานะครับนี้มันจะมีเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าพินโบนนะครับเป็นเส้นเรียงอยู่ตรงนี้ครับก็ดึงออกให้หมด ต่อมาเราก็จะมาเตรียมทอดกันครับให้ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวคิงนะครับน้ำมันรำข้าวคิงขวดนี้เนี่ยเขาเพิ่มปริมาณ oryzanol นะครับเป็น 12,000 ppm แล้วนะครับใช้รำข้าวไทยคุณภาพสูงนะครับด้วยกระบวนการผลิตที่ได้รับการรับรองระดับสากลเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับผม ในระหว่างที่เรารอน้ำมันผมก็จะมาหั่นปลาเป็นชิ้นๆก่อนนะครับ จากนั้นครับเราจะนำไปคลุกกับแป้งนะครับใช้เป็นแป้งทอดกรอบก็ได้แป้งอเนกประสงค์ก็ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้อุณหภูมินะครับ170 องศาเซลเซียสแล้วนะครับเราก็จะเอาปลาเราลงไปทอดเลยนะครับผมจะเคาะๆเอาแป้งส่วนเกินออกก่อนนะครับเราจะทอด2จังหวะด้วยกันนะครับจังหวะแรกก็คือให้ตัวเนื้อปลาเนี่ย สุกดีซะก่อนนะครับ เราก็ตักขึ้นมาพักไว้ ระหว่างที่เรารอเนี่ยผมจะเอาตัว ปลาที่เหลือนะครับมาคลุกแป้งทอดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ตัวเนื้อปลาของเรานะครับก็เป็นสีเหลืองทองอ่อนๆนะครับสุกแล้วผมจะตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนนะครับ ผมก็จะทำการเร่งไฟนะครับรอให้น้ำมันนะครับอุณหภูมิประมาณ200 องศาเซลเซียสครับ เราจะเอาปลาที่เหลือนี้นะครับลงไปทอดเอาละครับตอนนี้ตัวก้างปลาของเรานะครับก็สีสวยงามนะครับกรอบแล้วนะครับผมจะตักขึ้นมาใส่ไว้บนจานเสิร์ฟเลยนะครับหรือจะเอามาสะเด็ดน้ำมันก่อนก็ได้นะครับไม่ว่ากันเสร็จแล้วนะครับเราจะตั้งน้ำมันให้ได้อุณหภูมิ200 องศาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะเอาเนื้อปลาเนี่ยลงไปทอดครั้งที่2กันครับครั้งนี้จะเป็นการทำให้เนื้อปลาของเรานั้นกรอบนะครับเราจะทอดครั้งนี้ไม่นานนะครับใช้ตะเกียบจับดูนะครับจะรู้สึกได้เลยว่ามันกรอบแล้วนะครับ จะตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะครับถ้าเราทำวิธีนะครับให้เนื้อปลามันกรอบก่อนนะครับเวลาผัดก็จะง่ายขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับตอนนี้เราได้เนื้อปลาแล้วก็ตัวก้างปลาเสร็จแล้วนะครับผมจะมาทำการปั่นพริกแล้วก็กระเทียมนะครับปั่นหยาบๆนะครับหรือจะใช้การโขลกก็ได้ ต่อมาครับเราจะตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับในการผัดน้ำมันเริ่มจะร้อนดีแล้วนะครับพริกกับกระเทียมที่เราปั่นหยาบๆไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปนะครับเราจะผัดครู่หนึ่งนะครับให้กระเทียมกับพริกนะครับสุกขึ้นมาหน่อยหนึ่งผมจะไม่รอให้กระเทียมมันเปลี่ยนสีนะครับ ปิดไฟก่อนนะครับ เริ่มปรุงนะครับน้ำปลาครับน้ำตาลทรายครับตั้งไฟนะครับคนให้น้ำตาลละลายดี ผมจะรอให้ตัว น้ำปลานะครับงวดลงเล็กน้อยนะครับ พอน้ำปลาเราเริ่มงวดนะครับผมปิดไฟเลยนะครับแล้วเราก็จะใส่เนื้อปลาทอดเราลงไปคลุก เมนูนี้นะครับจะอร่อยสุดๆเลยก็คือตอนที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆครับปลายังกรอบๆอยู่รับรองว่าข้าวสวยถ้วยเดียวไม่พอครับ ใกล้จะถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับก็เป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองประจำปีนะมีเมนูให้เราเลือกทำเพียบเลยนะครับพอมีใครหยิบเอาเมนูพวกนี้มาทำนะครับเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะครับอดใจไม่ได้อยากจะลองทำดูบ้างว่าเราก็ไปจัดการกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับเรามาเริ่มนะครับจากการที่เรา warm เตาอบก่อนนะครับเป็นโปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับ180 องศาเซลเซียสนะครับจากนั้นเราก็จะมาทำการแยกไข่ขาวไข่แดงกันเลยนะครับผมจะใส่น้ำตาลทรายนะครับลงไปก่อนเลย เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการร่อนแป้งนะครับใช้เป็นแป้งเค้กแล้วก็ผงโกโก้นะครับผงฟูด้วยนิดหน่อยนะครับก็ร่อนไปพร้อมๆกันเลย ต่อมาครับเราก็จะมาเพิ่มกลิ่นนะครับหอมๆนะครับด้วย vanilla extract ของ McCormick ครับถั่วนี้นะครับก็สามารถทำขนมได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมอบหรือว่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มก็ได้เหมือนกันนะครับนี่สูตรนี้นะครับเราจะใส่ประมาณ1ช้อนชานะครับคนให้เข้ากันนะครับ พอส่วนผสมเราข้นเหนียวนะครับเราจะมาทำในส่วนของไข่ขาวกันต่อนะครับเราจะทำการตีนะครับ พอได้เป็นฟองหยาบๆนี้นะครับเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับค่อยๆใส่ Cream of tartar นะครับนี่ผมก็จะใส่ลงไปแล้วก็ตีนะครับใช้ speed สูงสุด ตักส่วนผสมไข่ขาวนะครับนิดนึงนะครับมาผสมแบ่งเป็น 3-4 รอบก็ได้นะครับ รอบแรกเราจะทำการเหมือนเจือจางก่อนนะครับจากตัวส่วนผสมไข่แดงกับโกโก้ที่มันข้นๆนะครับให้มันเจือจางลงก่อน รอบสุดท้ายเนี่ยผมจะทำการเทส่วนผสมนี้นะครับมาลงในชามไข่ขาวผสมกันแบบเดิมนะครับใช้วิธีการตะล่อมเบาๆนะครับผมก็จะใช้ ถาดนะครับแนะนำว่าให้ใช้เป็นถาดที่ลักษณะเป็นแบบแบนๆกว้างๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะทำการเทลงไปนะครับปาดนะครับให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าพยายามให้ได้ความหนาใกล้เคียงกันตลอดทั้งแผ่นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำเข้าเตาอบนะครับ180 องศาเป็นเวลา 12 นาทีครับ ในระหว่างที่เรารออบเค้กนะครับผมจะเอามัสคาโปนชีสนะครับมาตีก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เราจะทำการตีเพื่อให้มันนุ่มนะครับผมก็จะทำการตีวิปปิ้งครีมต่อนะครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับก็เพิ่มกลิ่นหอมๆอีกครั้งนะครับด้วย vanilla extract ของ McCormick พอวิปครีมเราตั้งยอดนะครับก็เสร็จเรียบร้อยวิปปิ้งครีมกับมัสคาโปนนะครับมาผสมกัน เจือจางก่อนมันจะได้คนง่ายนะครับสุดท้ายก็ผสมกันให้หมดนะครับ พอได้อย่างนี้นะครับเราก็จะไปพักเอาไว้ในตู้เย็นนะครับ นะครับตอนนี้เราก็จะมาทำการโรยน้ำตาลไอซิ่งนะครับมันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ตัวเค้กมันติดกันนะครับ มันลักษณะเหมือนซูชินะครับเราก็จะเอาด้านปลายนะครับไว้ด้านล่างสุดนะครับก็คือง่ายเหมือนเอาตัวเค้กทับเอาไว้นั่นเองนะครับจากนั้นเราก็จะวางพักเอาไว้จนเค้กเนี่ยเย็นสนิทครับ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเค้กที่พักไว้จนเย็นแล้วนะครับหลายชั่วโมงเลยนะครับทำการเอาตัววิปครีมเมื่อกี้ที่เราตีกับมัสคาโปนนะครับมาป้ายลงนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการม้วนกลับนะครับเหมือนเดิมนะครับจากนั้นเราก็จะทำการพักเค้กเอาไว้ในตู้เย็นนะครับแช่ไว้ก่อนครับเราก็จะมาทำตัวแต่งหน้ากันนะครับผมจะเอาครีมนะครับละลายก่อนนะครับอุ่นร้อน เราอุ่นแค่ร้อนนะครับไม่ได้ให้เดือดนะครับพอร้อนดีแล้วนะครับเราก็จะมาเทใส่ตัวช็อกโกแลตเราพอละลายดีนะครับเราก็จะใส่ผงโกโก้นะครับตามลงไปคนให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ งั้นผมจะพักอันนี้ไว้นะครับแล้วเราก็จะตีวิปปิ้งครีมมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กระชอนนะครับมากรองก่อนรอบหนึ่งนะครับเอาพวกเศษโกโก้หรือช็อกโกแลตที่มันยังละลายไม่ดีนะครับออกคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ทีนี้เราก็จะได้วิปปิ้งครีมรสช็อกโกแลตเอาไว้แต่งหน้าเค้กเรากันครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบกันนะครับผมจะทำการหั่นตกแต่งนิดนึงก่อนนะครับก็วันนี้จะเอาเป็นแบบเฉียงๆนะครับเราจะเอาตัว วิปครีมช็อกโกแลตที่เราตีไว้นะครับมาป้ายนะครับ เค้กที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะครับมา ประกบนะครับ แล้วก็ทำแบบเดิมนะครับ โอเคครับเราก็จะเอาส้อมนะครับมาลากให้มันเป็นลายเหมือน ไม้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการตกแต่งนะครับก็ไอเดียอะไรก็ทำได้หมดเลยนะครับวันนี้ผมเอาเป็นเม็ดแครนเบอรี่นะครับเอามาคลุกกับน้ำตาลทรายก่อน ครับแล้วเราก็จะใช้โรสแมรี่นะครับปักเอาไว้ตกแต่งได้ครับ นี่ครับเราก็เอาตัวแครนเบอรี่ที่เราคลุกน้ำตาลนะครับ วางตกแต่งไว้ ก็ขั้นสุดท้ายนะครับเราก็จะเอาตัวน้ำตาลไอซิ่งนะครับมา ร่อนนะครับโรยหน้าอีกทีหนึ่งจบจากอาหารคาวแล้วนะครับต่อด้วยเค้กนี้บนกลางโต๊ะนะครับรับรองว่าจบมื้อด้วยความประทับใจครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus.
ใกล้ช่วงเทศกาลแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำเค้กอะไรอร่อยๆกันดีกว่า เค้กสูตรนี้ต้องบอกว่าเป็นเค้กวานิลาแบบดั้งเดิมเลยนะครับ เราจะทำทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันนะครับ แล้วก็จะตกแต่งด้วยครีมที่มีลักษณะเป็นเมอแรงแบบสไตล์อิตาเลียนนะครับ ใครอยากจะเพิ่มความพิเศษด้วยการตกแต่งหน้าด้วยผลไม้ หรือว่าตุ๊กตาน้ำตาลน่ารักน่ารักก็ไม่ว่ากันครับ ก่อนอื่นนะครับพลเปิดเตาอบไว้แล้วที่ 170 องศา เราใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบน ใครอยากจะทำเป็นเค้กชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวแล้วค่อยมาหั่นให้เป็น3 layer ก็ได้ แต่เพื่อให้สุกเร็วนะครับพลแนะนำใช้พิมพ์แบบนี้ครับผมจะเป็นพิมพ์ลักษณะที่ไม่สูงมากนะครับ เราก็ฉีดสเปรย์น้ำมันหรือว่าทาเนยทา shortening ก็ได้ให้ทั่ว แล้วก็ตัดกระดาษไขนะครับให้พอดีกับตัวพิมพ์แล้วก็รองไว้ พิมพ์ตัวนี้เป็นพิมพ์ขนาดไซส์ 7 นิ้วด้วยกันนะครับ เราใช้ทั้งหมด 3 พิมพ์ครับผม ร่อนส่วนผสมของแห้งนะครับ ซึ่งได้แก่แป้งเค้ก แป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟู และเกลือ ร่อนทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ตีเนยให้พอนุ่มดี ใส่น้ำตาลทรายตามลงไปตีต่อให้เข้ากันดีครับหลังจากเนยและน้ำตาลเข้ากันดีนะครับสูตรนี้เราใช้ไข่ทั้งหมด3ฟองตอกไข่ใส่ลงไปทีละฟองครับตีให้เข้ากันก่อนที่จะใส่ฟองถัดไปนะครับ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยวานิลา ตีให้เข้ากัน และส่วนต่อมาที่เราจะใส่ลงไปนะครับได้แก่ส่วนของเหลวในสูตรซึ่งในวันนี้นะครับเพื่อเพิ่มความหอมนุ่มอร่อยยาวนานเราใช้นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟาลคอนครับต้องบอกว่าตัวนี้ถ้าเผื่อเราจะดูจากหน้ากล่องของเขานะครับมีทั้งรูปอาหารคาวของหวานและก็เครื่องดื่มเรียกว่าอเนกประสงค์จริงๆรสชาตินมของเขาเข้มข้นมากซึ่งชูความโดดเด่นให้กับเค้กตัวนี้ได้มากทีเดียวครับในการทำให้เค้กของเราเนี่ยนะครับมีเนื้อที่นุ่มเบานะครับเราจะต้องใส่ของแห้งและของเหลวสลับกันนะครับวิธีการเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นจากของแห้งทุกครั้งและจบด้วยของแห้งนะครับดังนั้นนะครับวันนี้เราจะแบ่งของแห้งที่เราร่อนไว้เนี่ยเป็น3ส่วนแล้วก็นม2ส่วนใส่สลับกันครับตีด้วยความเร็วต่ำให้พอเข้ากัน ใส่นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟาลคอนลงไปครึ่งหนึ่งครับ ตีให้เข้ากันครับ ใส่นมอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือลงไป หลังจากตีสักครู่นะครับเปลี่ยนมาคนเบาๆด้วยมือให้เข้ากันดีครับแบ่งส่วนผสมลงในพิมพ์3พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ให้เท่าๆกันครับเกลี่ยส่วนผสมให้กระจายทั่วๆพิมพ์นะครับนำเค้กของเราเข้าอบให้สุกดีนะครับโปรแกรมไฟล่างไฟบน170องศา30นาทีครับ เราจะนำเค้กออกมาพักนะครับให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องเล็กน้อยหลังจากนั้นค่อยเอาออกจากพิมพ์ครับแล้วก็พักบนตะแกรงนะครับให้เย็นสนิทครับ เค้กทั้ง3ชิ้นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับในการทำอิตาเลียนเมอแรงนะครับเราจะใช้ไข่ทั้งหมด3ฟองนะครับอันนี้เป็นไข่ขาวเท่านั้นนะครับหรือว่าถ้าเกิดสมมติเรามีไข่เหลือจากการทำขนมนะฮะเราก็ชั่งน้ำหนักได้ครับไข่ขาว3ฟองก็อยู่ที่ประมาณ100ถึง105 กรัมนะครับใส่ลงไปเลยครับในหม้อนะครับเราจะทำน้ำเชื่อมใส่น้ำสะอาดลงไปครับตามด้วยน้ำตาลทรายนำไปตั้งไฟครับเราต้องการน้ำเชื่อมที่อุณหภูมิ 118 ถึง 121 องศานะครับสำหรับคนที่มีเทอร์โมมิเตอร์นะครับเราจะวัดอุณหภูมิน้ำตาลให้ถึง 110 องศาแล้วเริ่มตีไข่ขาวนะครับพอน้ำตาลอยู่ที่ 118 เรานำออกมาจากความร้อนแล้วค่อยๆลินลงไปในไข่ขาวนะครับโดยลินข้างๆโถผสมครับน้ำตาลของเราตอนนี้ 110 องศาแล้วนะครับเริ่มตีไข่ขาวเลยครับ ไข่ขาวขึ้นตัวเล็กน้อยนะครับใส่ cream of tartar ครับตีต่อครับ ค่อยๆลินลงไปนะครับให้ไหลลงไปเป็นสายครับ เวลาที่เราตีเสร็จนะครับเราต้องใช้งานทันทีนะครับถ้าเราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งเนี่ยนะครับมันจะอยู่ตัวนะครับและเวลาเราตักขึ้นมาเนี่ยครับเนื้อเขาจะฝ่อ อิตาเลียนเมอแรงนะครับจะมีลักษณะที่เนื้อค่อนข้างแน่นนะครับแล้วก็เป็นเมอแรงที่สุกกว่าเมอแรงแบบ French นะครับซึ่งไม่ได้ผ่านความร้อนเลยนะฮะเราก็จะปาดให้ทั่วๆตัวเค้กของเราครับตามด้วยชั้นที่2เราสามารถใช้ปลาย spatula นะครับปาดเค้กของเราให้มี texture เล็กๆน้อยๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้พลใช้พิมพ์ขนาด7นิ้วนะครับซึ่งจะได้เค้กที่ค่อนข้างจะสูงนิดหนึ่งดูเป็นแฟชั่นหน่อยๆนะฮะถ้าเผื่อสมมุติว่าใครอยากจะให้เค้กเตี้ยลงเล็กน้อยนะครับก็สามารถปรับมาใช้พิมพ์ขนาด8นิ้วก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ